Honda CRF 300L จะเป็นตัว Enduro นะครับ วันนี้มีรถคันหนึ่งที่เข้ามาที่ร้าน แล้วก็ยังไม่เคยขี่เลยนะครับ เป็นรถ0กิโลนำเข้ามาแต่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม FC ทุกท่านครับ พบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan นะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอเป็นรถใช้งาน รถวิบากใช้งานที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยอยู่นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ของค่าย Honda เลยนะครับ นั่นคือ Honda CRF 300L จะเป็นตัว Enduro นะครับ ก็คือรถวิบากใช้งานนี่แหละนะครับวันนี้มีรถคันหนึ่งที่เข้ามาที่ร้าน แล้วก็ยังไม่เคยขี่เลยนะครับ เป็นรถ0กิโลนำเข้ามาแต่ง ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยทำเป็นตัว WR 155R ที่เป็น0กิโลแล้วก็มาแต่งเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้มี Honda เข้ามาแล้ว ก็เลยจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชม FC ได้ดูกันว่า หลังจากที่นำเข้ามาแล้ว0กิโลนะครับ ได้มีการเปลี่ยนแปลงใส่ของแต่งเข้าไปจนครบสวยงามแล้ว วันนี้จะมาเผยโฉมให้ดูว่าหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วก็ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ในการแต่งนะครับ อุปกรณ์แต่ละชิ้นของแต่งแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่บ้างเผื่อท่านผู้ชมที่มีรถรุ่นนี้อาจจะนำไปเป็นแนวทางในการแต่งได้นะครับ วันนี้ตามไปชมกันครับกับ SEVENONE ONLINE ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม FC ทุกท่านครับ วันนี้ผมพามาชมรถ Honda CRF 300L นะครับ เป็นรถใหม่แกะกล่องจากศูนย์เลย0กิโลยังไม่เคยขี่ลงสนาม หรือว่าขี่ใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับ คันนี้เป็นของผู้ใหญ่เอกมั่นพักดีนะครับ ก็นำมาเสริมหล่อเรียกว่าใส่ของแต่งที่ร้าน 219 MX Shop นะครับ วันนี้ก็เลยจะพาท่านผู้ชม FC มาดูกันครับเผื่อใครที่มี Honda CRF-L ตัวนี้นะครับตัว 300L แล้วอยากจะแต่งแบบนี้หรือว่าจะเพิ่มของแต่งจุดไหนนะครับคันนี้ดูเป็นแนวทางได้ครับวันนี้พามาชมกัน ครับ เริ่มจากจุดใหญ่สุดก็คือท่อนะครับ ตัวนี้เป็น FMF นะครับของประเทศไทยผลิตในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้ ทั้งใบนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 5,500 นะครับ เป็นงานของไทยนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่การ์ดเฟรมนะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 1,500 นะครับการ์ดเฟรมจะมี2ข้างนะครับมีฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้าย นะครับ ต่อมาเป็นพักเท้าแต่งตัวนี้เป็นของเซต้านะครับก็ราคาอยู่ที่ 3,990 นะครับ ก็จะมีความแหลมคมกว่าเดิมเหมือนตัวแข่งขันเลยรถแข่งผมเองก็ใส่ตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ ขาเบรกกับขาเกียร์นะครับเป็นของแต่ง ข้างละนะครับข้างละ ขาเบรก 1,500 ขาเกียร์ 1,500 ประมาณนั้นครับชุดหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ 3,000 นะครับ นี่คือบอกราคากันเลย นี่มาดูจุดอื่นต่อนะครับ ส่วนมากจะแต่งสวยงามแล้วก็เน้นอุปกรณ์ที่จำเป็นในการเข้าป่านะครับขยับขึ้นมา ตัวบนนะครับด้านบนตัวนี้ใส่แฮนด์ของ Rental Twin Ball นะครับคือตัวเหมือนรถแข่งเลยแฮนด์รุ่นนี้นะครับนักแข่งหลายคนให้การยอมรับว่ามันแข็งที่สุดนะครับก็คือมีความแข็งแรงทนทานมาก แบบเดียวกับเจฟฟี่เฮอร์ลิงใช้อยู่ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 5,290 นะครับ นี่คือแข็งมากนะครับ แล้วก็ตุ๊กตาอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับเป็นตุ๊กตาของแฮนด์อ้วนนะครับเปลี่ยนเพื่อที่จะใส่กับแฮนด์ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ การ์ดแฮนด์นะครับการ์ดแฮนด์ตัวนี้เป็นของ Enduro นะครับก็จะเป็นโครงเหล็กพร้อมกับใบนะครับใบการ์ดเซตนี้ทั้งเซตนะครับซ้ายขวา ราคาอยู่ที่ 3,200 บาทนะครับ นี่เลย เรามาดูไฮไลท์ครับคิดว่าหลายคันน่าจะสนใจแบบนี้นะครับก็คือประกับคันเร่งนะครับตัวนี้จะใส่เป็นของเหมือน CRF 250 ตัว R นะครับเหมือนตัวรถแข่งเลย นะครับตัวนี้ก็จะมีความลื่นมากกว่าแล้วก็ได้ feel เหมือนกับรถแข่งจริงๆนะครับตัวนี้นะครับ ประกับคันเร่งนะครับพร้อมกับสวิตช์เปิดปิดนะครับอยู่ที่ราคาประมาณ 3,500 นะครับทั้งเซตของใหม่นะแล้วก็ปลอกแฮนด์ใช้ของ ODI คือตัวที่ผมขายอยู่นะครับตัวนี้ก็หนึบแล้วก็นุ่ม แต่ว่ามีการ modify นะครับเจาะรูตรงปลายเพื่อที่จะใส่กับการ์ดแฮนด์ได้นะครับที่ร้านก็รับทำได้เลยนะครับใครที่สนใจก็จะมาแปลงโฉมแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ rack ด้านหลังนะครับตัวนี้เอาไว้ใส่ของราคาอยู่ที่ประมาณ 2,800 นะครับ กาดหม้อน้ำนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญ เวลาเราเข้าป่าล้มกระแทกหินนะครับหรือว่า กระแทกกับสิ่งต่างๆในป่านะครับขอนไม้ ก็จำเป็นมากๆตัวนี้อยู่ที่ราคาประมาณ 1,700 1,800 นะครับสำหรับ กาดหม้อน้ำ นี่เลย นะครับผมเดินวนดูรอบๆให้ดูเลย สติกเกอร์ทั้งชุดนะครับทั้งคันเลยนะครับ แต่งให้มันดูสวยงามมากขึ้นคุณสามารถใส่โลโก้ ผลิตภัณฑ์นะครับสปอนเซอร์ของคุณนะครับอย่างนี้ก็มั่นภักดีการโยธาเห็นไหมครับ คุณอยากจะใส่อะไรเข้าไปได้นะครับทั้งเซตนะครับ อยู่ที่ราคา 3,300 นะครับสติกเกอร์แบบหนานะครับ เรามาดูกันที่ล้อหลังบ้างนะครับ ประคองโซ่นะครับหรือว่าตัวป้อนโซ่ตัวนี้ ราคา 1,990 นะครับเป็นเหมือนรถตัวแข่งเลยแล้วก็ ใต้ท้องนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่หลายคนถามหานะครับ ถามอะไรจากผมหลายรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น KLX WR CRFL นะครับ กาดแข้งตัวนี้อยู่ที่ราคาประมาณ 1,900 บาทนะครับ ดูครับ ตอนนี้รันอินไปประมาณ8โลแล้วนะครับนี่คือจากตอนแรกมา0กิโลเลยนะครับ นี่เปิดให้ดูครับ ยังไม่ได้ใช้งานอะไรเลยก็มีไปลองใส่ท่อแล้วก็ใส่อุปกรณ์ของแต่งไปลองมานะครับ นี่ ผมจะให้ดูนะครับว่าสวิตช์สตาร์ทนะครับที่เราเปลี่ยนมาพร้อมกับประกับคันเร่งมันใช้งานอย่างไรนะครับ นี่ครับอันนี้กดลงมาตรงกลางนะครับแล้วก็ล่างสุด นี่แบบนี้นะครับ นี่คือเสียงนะครับรถเดิมๆ Honda CRF 300L นะครับใส่ท่อแต่ง เสียงเครื่องยนต์รถเดิมก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเสียงท่อเนี่ยค่อนข้างจะดังกว่าเดิมพอสมควรเลยตัวนี้ผมเคยลองรถเดิมๆแล้วก็ถือว่าอัตรารอบเครื่องนะครับขี่สนุกแล้วก็รอบเครื่องนี่มาติดมือนะครับเพราะว่า CC ถึง300 cc นะครับ อีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำนะครับ น้ำมันเครื่องที่คุณใช้นะครับ ตัวนี้ เป็นของ Motorex นะครับ 15W50 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 390 นะครับ ตัวนี้ใช้งานดีมาก แล้วก็ผมแนะนำนะครับตัวนี้สำหรับ รถ CRF นะครับ 250L 300L WR 155 KLX ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็มีจำหน่ายอยู่ด้วย ใช้งานดีเป็นของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ อันนี้แอบขายของไปในตัวด้วยนะครับ ส่วนของแต่งรถคันนี้นะครับ จากที่ผมบอกไปทั้งหมดเฉพาะของแต่งนะครับ รวมๆแล้วราคาอยู่ประมาณ 50,000 บาทสำหรับของแต่งนะครับ ส่วนตัวรถเนี่ย ตัวรถเปล่าๆนะครับ สามารถไปหาข้อมูลได้นะครับ ผมก็ได้ทำคลิปไปหลายครั้งแล้วนะครับ ตัวรถหาใน Google ก็เจอนะครับ CRF 300L นะครับ ก็จะมีราคาบอกอยู่แล้วก็อัตราการผ่อนแต่ละเดือนอย่างไรนะครับ ไปดูเพิ่มเติมก็ได้ อันนี้มาแนะนำ ของแต่งว่าราคาเท่าไหร่กันบ้าง เผื่อใครที่มีรถรุ่นนี้แล้วก็อาจจะนำเป็นแนวทางนะครับในการแต่งแบบนี้สวยงามนะครับ แล้วก็ ป้องกันอันตรายจากการขับขี่ได้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ SEVENONE ONLINE ครับ คลิปนี้ใครที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ